ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ธนานุชสงวนศักดิ์ และศิริพรกิจประกอบ ร่วมเปิดเวทีสร้างพลังทางความคิดในเวทีความคิด
ช่วงสุดท้ายของเวทีความคิดในค่ำคืนนี้ยังอยู่กับศิริพรกิจประกอบนะคะในช่วงของสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านณัฐภาณุนพคุณนะคะรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะถึงรายละเอียดของการประชุมวิชาการระดับนานาชาติแล้วก็กิจกรรมระดมสมอง APEC MediaFocusGroup ครั้งที่ 5 ที่เพิ่งจัดขึ้นไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะว่าจะมีไฮไลท์สำคัญในมิติไหนบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการนำนโยบายเศรษฐกิจ BCG ไปปรับใช้ว่าจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนและก็สังคมโดยรวมได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยในประเด็นเหล่านี้กับท่านรองอธิบดีกันเลยค่ะในช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศในรายการเวทีความคิด
สวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณศิริพรและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสำหรับการประชุมในครั้งที่ 5 ที่เพิ่งจัดขึ้นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะเรามุ่งเน้นไปที่ประเด็นไหนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับผมก็อย่างที่ทราบกันอยู่ปีนี้ไทยก็เป็นเจ้าภาพการประชุม APEC กันนะครับ แล้วเราก็จัด APEC MediaFocusGroup นะฮะกิจกรรมอันนี้มาประมาณนี่เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่ 5 เนี่ยเราก็เน้นเรื่องภาพรวมของนโยบายBCG นะฮะเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียน แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็เรื่องความยั่งยืนในภาคธุรกิจ หรือที่เรียกว่า business sustainability นะครับ ก็เหตุผลที่เน้นเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลเขาก็เน้นประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเขาก็มีศูนย์ที่เป็นศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ทางธุรกิจ ความจริงก็ก่อตั้งในช่วงที่เราเป็นประธานอาเซียนนะฮะเป็นอาเซียนนะก่อน APEC นะครับ ก็เราก็มีการทำกิจกรรม APEC MediaFocusGroup เนี่ยก็คือเราทำควบคู่ไปกับการ ประชุมวิชาการระดับนานาชาติของทางมหาวิทยาลัยมหิดลที่เขา มีไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็เสริมไปเป็น
ค่ะ
APEC Media Focus โดยความเป็นนานาชาติก็มีคณะทูต ในประเทศไทย และก็สื่อมวลชนต่างประเทศมาให้ความสนใจและเข้าร่วมในการเสวนาด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีวิทยากรจากหลากหลายภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนักวิชาการนะคะในมุมมองของท่านมองความเคลื่อนไหวของภาคส่วนต่างๆที่เขามีการปรับใช้หรือว่าปรับเอาแนวนโยบายเศรษฐกิจ BCG ไปใช้ในงานต่างๆยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ทุกภาคส่วนเนี่ยมีการตื่นตัวกันเยอะอยู่มากพอสมควรในแง่ของเรื่องของ BCG นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เรียกว่า BCG ในทุกวงการก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็คือ BCG นะพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นนะทาง เขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทางภาคตะวันออกนะฮะ EEC นะครับเขาก็พูดถึงภาพใหญ่ ของ BCG นะครับแล้วก็การที่หากจะมี นักลงทุนมาใน EEC เนี่ยก็จะ เสริมด้วยหลักการ BCG อย่างไรในการทำธุรกิจในอุตสาหกรรมของเขานะครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้บรรยายนะครับก็คือ คุณหมอเปียมิตรนะครับอาจารย์นายแพทย์เปียมิตรนะครับก็เป็นท่านเป็นคณบดี แพทย์นะครับของรามานะครับของนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการแพทย์เนี่ยก็โยงกับเรื่อง BCG เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรื่องการผลิตยานะฮะเรื่องการ ปลูกพืชต่างๆเพื่อจะเอามาทำเป็นสมุนไพรเป็นเหล่านั้นนะครับนอกจากนี้ก็มีทางภาคเอกชนก็คือจากบริษัท บางจากนะครับก็คือคุณกลอยตานะครับ
ค่ะ
มา จากบางจากเป็นผู้บริหารของบางจากก็ได้นำเสนอ สิ่งที่เขาทำในแง่ของธุรกิจของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ มอเตอร์ไซค์ที่จะมีแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องไปเติมทุกครั้งนะครับก็เป็นการดำเนินธุรกิจที่เข้าข่ายที่เกี่ยวข้องกับ BCG ทั้งหมดนะครับก็ถือได้ว่ามีความตื่นตัวอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี ประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะหรือว่า
ค่ะ
SEP นะครับ SEP เพื่อจะบรรลุ เป้าหมายในการพัฒนาแห่งเพื่อการพัฒนาแห่งศตวรรษนะครับก็คือ SDG นะครับก็เป็นโยงกับเรื่องนวัตกรรมนะครับและโยงกับเรื่องที่ว่าเราจะใช้หลักการ SEP เพื่อการพัฒนาได้อย่างไรทั้งหมดนี้ก็เข้าอยู่ใน ร่มใหญ่นะครับของเรื่อง ความยั่งยืนนะครับของธุรกิจที่เราได้คุยกันในวันนั้นนะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าโฟกัสไปที่ในมุมของภาครัฐจริงๆเราก็ทำมาโดยตลอดอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐ ในกรอบ APEC เนี่ยเราก็จะผลักดันให้เป็นนโยบายสำคัญของ เขตเศรษฐกิจ APEC ทั้ง 21 เขตด้วยนะครับก็คือการที่เราจะได้รับการตอบรับตอบสนองนะจากนานาชาติด้วยก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าหากพูดถึงเรื่อง อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าพลังงานนะฮะหรือว่า ภาค เศรษฐกิจอื่นๆในประเทศไทยนะฮะตอนเดี๋ยวนี้ก็มีการขยับไปสู่ความเป็น BCG มากมากขึ้นแน่นอนนะฮะจะเห็นได้จากเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเรื่องพลังงานสะอาดเรื่องที่เราเห็นกันอยู่เรื่องการ รีไซเคิลนะฮะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเรื่อง packaging อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่ที่ธุรกิจไทยเนี่ยเป็นโมเดลได้นะเป็นตัวอย่างได้ธุรกิจอื่นๆในเขตเศรษฐกิจ
ค่ะ
APEC นะครับก็ภาครัฐก็ถือได้ว่าเป็นนโยบายสำคัญแล้วก็มีโครงการเป็นรูปธรรมครับ
ถ้าเรามองย้อนกลับไปสัก5ปี10ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยค่ะมีการปรับใช้นโยบาย BCG เห็นภาพแบบว่าเพิ่มมากขึ้นได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์มีการประเมินกันบ้างไหมคะ
ครับผมคิดว่าน่าจะเกินน่าจะเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณ 70-80% เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะถือได้ว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องอย่างนี้ยังไม่ค่อยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับภาคธุรกิจนะฮะแต่ว่าด้วยสภาวะของโลกด้วย การเปลี่ยนแปลงนะฮะในโลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมของโลกเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วโลกร้อนแล้วเรื่องคาร์บอน ต่างๆนะครับมันก็เป็นผลพลอยมาจากการที่เราดำเนินธุรกิจอย่างเต็มที่นะฮะ ธุรกิจได้กำไรธุรกิจก็ ใช้ทรัพยากรนะฮะก็ เราต้องใช้ชีวิตอยู่แล้วนะฮะคราวนี้พอทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มันก็สร้างผลกระทบแน่นอนคราวนี้จะทำให้มันยั่งยืนได้ยังไงเนี่ยถ้าหากสิ่งแวดล้อมไม่มีความยั่งยืนเนี่ยธุรกิจก็จะไม่ยั่งยืนเหมือนกันธุรกิจก็จะไม่
ค่ะ
มั่นคงแล้วก็ไม่ยั่งยืนนะฮะธุรกิจก็ไปควบคู่กับเรื่องของ BCG เรื่องของสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้ภาคเอกชนเนี่ยจะบอกว่ามีความพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะคือแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าทำอะไรเพื่อสังคมก็คือ CSR เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ESG แทนนะฮะเป็นเรียกว่า ESG นะฮะเป็น Environment Society Governance แทนนะครับก็ถือว่าได้มีพลวัตทางด้านนี้ในรอบ10 ปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะจริงๆแล้วถ้ามองในภาพรวมประเทศเราเองก็ค่อนข้างมีความตื่นตัวนะคะแต่ว่าถ้ามองไปในภาพของระดับนานาชาติเนี่ยค่ะ BCG เนี่ยได้รับการตอบสนองในกลุ่มของ APEC ในปีนี้เนี่ยขนาดไหนคะในขณะที่เรากำลังจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยค่ะ
อ๋อครับผมก็เราจะเป็นเจ้าภาพ APEC เนี่ยนะครับก็เราก็ผลักดันเรื่อง BCG ว่าจะให้เป็นเอกสารหลักนะฮะแล้วก็ณขณะนี้เนี่ยก็มีการประชุมระดับย่อยๆกันอยู่แล้วก็ผลักดันเรื่อง BCG มาตลอดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย จะพูดในภาพใหญ่ได้ว่า BCG ได้รับการตอบสนองด้วยดีมากนะฮะก็เพราะว่าเหตุผลนึงก็คือว่าเพราะว่ามีความ สอดคล้องกับหลักการ ของวิสัยทัศน์ปุตรจยาคศ 2040 นะฮะหรือว่า APEC ปุตรจยา Vision นะฮะซึ่งเป็นเอกสาร ที่ทาง APEC เขาได้ จัดทำกันมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะก็มีความสอดคล้องแล้วก็รวมถึงแนวคิดและกิจกรรมต่างๆที่สมาชิก APEC หลายๆเขตเศรษฐกิจกำลังดำเนินการอยู่แล้วนะฮะมันก็สอดคล้องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่าเศรษฐกิจสีเขียวนะฮะดังนั้น BCG จึงเสมือนเป็นการช่วย รวบรวมจัดกลุ่ม นะ grouping จัดกลุ่มแนวความคิดและกิจกรรมต่างๆเข้าด้วยกันนะครับก็ถือว่าตอบรับด้วยดีครับผม
อืมค่ะ จากที่ฟังท่านเล่ามาสักครู่หนึ่งนี้ค่ะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในการประชุมครั้งนี้ถ้ายกตัวอย่างในเชิงรูปธรรมอะค่ะสังคมโดยรวมหรือประชาชนเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการประชุมครั้งนี้มีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้บ้างไหมคะ
ครับได้ครับก็ ผู้เสวนาท่านหนึ่งในการ เสวนาครั้งนี้นะครับก็เป็นผู้บริหารจากทาง บางจากนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้มันมี มอเตอร์ไซค์ที่ ใช้พลังงานไฟฟ้าแต่คราวนี้เขาก็มีนวัตกรรมใหม่ที่ว่า นอกจากเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยคนที่ใช้ มอเตอร์ไซค์นี่นะฮะไม่จำเป็นต้องชาร์จแบตเตอรี่เองซึ่งก็จะประหยัดทั้งพลังงานประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายนะฮะ
ค่ะ
เหตุผลที่เขาจะไม่ต้อง ชาร์จเองเนี่ยเป็นเพราะว่าทางบริษัทบางจากเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งศูนย์ให้ว่าเมื่อแบตเตอรี่หมดแล้วเนี่ยมาเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะมาเปลี่ยนทันทีปุ๊บก็ถือว่าเป็นการระบบที่ทำให้แรงหมุนเวียนได้เร็วขึ้นนะฮะไม่ต้องไปมาชาร์จเองแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วย นะครับเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์นี้เรียกว่าวินโนนี่นะฮะวินโนนี่นะจริงแล้วก็มาจากคำว่า
ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ no นี่ก็คือไม่มีหนี้นะฮะหมายความว่าลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆได้แล้วก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพวกโครงการต่างๆของหลายบริษัทที่เป็นบริษัทเล็กบริษัทย่อยเนี่ยนะครับเมื่อนำหลักการนี้ไปใช้แล้วเนี่ยจะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้อยู่ พอสมควรนะฮะก็มีตัวอย่างของตอนนั้นเมื่อ การเสวนาครั้งก่อนๆเนี่ยก็มีการไปที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็ได้มีการยกตัวอย่างเหมือนกันนะฮะว่าถ้าหากมีการใช้ประโยชน์จาก พวก กากผลไม้นะฮะให้มากขึ้นนะแล้วก็การที่จะใช้ประโยชน์จากอาหารที่เหลือนะฮะคือ food waste ได้มากขึ้นนะฮะมันจะทั้งประหยัดทั้งพลังงานทั้งค่าใช้จ่ายนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ย BCG เนี่ยก็เป็นหลักการที่ค่อนข้างจะ เป็นรูปธรรมมีหลายโครงการนะตอนนั้นที่ขอนแก่นนะความจริงตัวอย่างมันคือผลิตภัณฑ์ที่มาจาก มะม่วงนะฮะมะม่วง
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะนอกจากที่พูดถึงนี่นะครับก็มีการพูดถึงจังหวัดน่านเหมือนกันนะฮะจังหวัดน่านเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ก็มีโครงการน่านแซนด์บ็อกซ์นะครับที่ทาง มหาวิทยาลัยมหิดลนะร่วมกับชุมชน ในจังหวัดน่านนะฮะโดยใช้หลักการBCG เนี่ยเป็นปรัชญานะฮะ ในภาพใหญ่แล้วก็น่านแซนด์บ็อกซ์ที่ทางมหิดลไปร่วมกับจังหวัดน่านเนี่ยก็คือ การพัฒนาเพาะปลูกพืช สมุนไพรนะฮะเพื่อทดแทนทำไร่ข้าวโพดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประโยชน์ทั้งทางด้าน การเกษตรทั้งทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ในแง่ของชุมชนด้วยแล้วผู้ที่ present เรื่องนี้ก็คือคุณหมอท่าน ท่านคณบดีแพทยศาสตร์ของโรงพยาบาลรามามหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะเพราะน่านแซนด์บ็อกซ์นี่ก็โยงกับเรื่องการปลูกนะฮะแล้วก็ซึ่งโยงกับเรื่องสาธารณสุขก็คือเรื่องการผลิต ยาแล้วก็ผลิตอาหารนะครับก็ได้ตัวอย่างอันนึงที่เอา
ค่ะ
BCG มาใช้เพื่อทั้งเพื่อสุขภาพเพื่อธุรกิจเพื่อการคมนาคมมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เพื่อการเกษตรแล้วก็เพื่อชุมชนนะครับผม
อืมค่ะ จริงๆก็มีหลายตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ
ครับใช่ครับท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลก็เปิดการเสวนาครั้งนี้นะครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศท่านธานีทองภักดี
ค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็นประธาน ซอมหรือประธานเจ้าหน้าที่อาวุโส APEC ด้วยนะฮะทั้งสองท่านก็เปิดการเสวนาครั้งนี้แล้วก็ได้ปูพื้นไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เรื่อง APEC และความยั่งยืนทางธุรกิจนะฮะเรื่องที่ว่า มันจะต้องเป็นประโยชน์สิ่งที่เราไปผลักดันในเวที APEC เนี่ยต้องเป็นประโยชน์ ต่อคนไทยในแง่ของรูปธรรมด้วยนะฮะต้องมีการ showcase นำเสนอโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยนะฮะ ให้มันโยงให้ได้กับ การดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนท่านปูพื้นไว้ก่อนเลยนะฮะทั้งหลายๆด้านเลยทั้งทางด้าน การแพทย์หรือว่าสุขภาวะนะฮะหรืออะไรที่เกี่ยวชุมชนเมื่อกี้หรือพลังงานกันนะครับ แล้วก็ต้องมีการนำเสนอตัวอย่างของ อุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย BCG นะครับแล้วก็การใช้นวัตกรรม ที่มาด้วยเนี่ยเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนแล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาและอำนวยความสะดวก การค้าแล้วก็ธุรกิจแล้วก็จริงๆแล้วก็คือเรื่องของปากท้องประชาชน นะครับก็เริ่มต้นในการปูพื้นโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนายแพทย์บรรจง
ค่ะ
มไหสวิริยะนะครับท่านอธิการบดีแล้วก็ท่านธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศการเสวนาก็มีอยู่2 session ตอนนั้นนะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมก็เกือบ100คนแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศแล้วก็นักศึกษาคนรุ่นใหม่นะฮะนักศึกษาไทยแล้วก็ต่างชาติก็มาร่วมด้วยครับก็คิดว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ได้ประโยชน์นะฮะในแง่ของวิชาการด้วยแล้วก็ในแง่ของการแลกเปลี่ยน ความรู้และข้อมูลด้วยจริงๆแล้ว APEC Media Focus นี่เราก็จะจัด ต่อไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้เป็นครั้งที่5แล้วก็วางแผนไปจนถึงครั้งที่8แล้วครับตอนนี้ครับคุณศิริพรครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจ BCG แล้วค่ะในเวทีที่คุยกันล่าสุดเนี่ยค่ะมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่เรามุ่งเน้นเป็นสำคัญสำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะ
ครับผมอย่างที่จำได้ก็คือหัวข้อหลัก ของ APEC คือ Open Connect Balance ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Balance ที่ความยั่งยืนก็คือเรื่อง BCG ที่เราพูดกันถึงเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปที่2นี่คือ Connect เนี่ยนะฮะตอนนี้ keyword ตอนนี้คำหลักๆที่เขาใช้ตอนนี้คือคำว่า safe passage นะก็คือการเดินทางอย่างปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
อย่างไม่ติดขัดนะฮะคราวนี้เขาก็มีการคุยกันเริ่มคุยกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นแล้วนะฮะ ก็เป็นทางด้านเทคนิคด้วยทางด้านความร่วมมือต่างๆด้วยไอ้การที่ว่าเราเจอ APEC มาโทษทีครับเราเจอโควิดมาประมาณ2ปีกว่าๆแล้วเนี่ยแล้วการเดินทางการท่องเที่ยวหยุดชะงักลงไปเนี่ย ก็จะมีการอำนวยความสะดวกทางด้านการเดินทางโดยใช้คำว่า safe passage นะฮะเพราะว่าเดินทางแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ชอบมีปัญหาที่ว่าเอกสาร ในแง่ของ การตรวจ การฉีดวัคซีนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ มีความไม่สอดคล้องกันทั่วโลกอะพูดง่ายๆซึ่งทำให้ในการเดินทางในการติดต่ออะไรกันได้เสมอครับเขาก็จะมีการ
ค่ะ
ทำฐานข้อมูลนะฮะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกการเดินทางนี้ให้มีความสะดวกขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารที่เกี่ยวกับวัคซีนหรือแม้การเดินทางปกตินะซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางของนักธุรกิจเราใช้คำว่าการเดินทางที่ มีรับประกันความปลอดภัยแล้วก็ความ มีความต่อเนื่องนะฮะไม่มีอะไรสะดุดนะฮะ safe passage นะครับก็นั่นคืออันที่สองเรื่อง
ค่ะ
connect ก็ connect กับ balance ความจริงมี working group กับประชุมเจ้าที่อาวุโสซอมนี่มา ซอมนี่ก็จะเป็นมีครั้งที่3ที่จังหวัดเชียงใหม่เดือนสิงหานะครับแล้วการประชุมกรอบเนี่ยก็มีการลงละเอียดในแง่ของนโยบายและก็โครงการต่างๆแล้วนอกจากเรื่อง
ค่ะ
BCG ที่พูดถึงนะ Safe Passage เรื่องการเปิดการเสรีการค้าก็มีการคุยกันวางกรอบกันอยู่พอสมควรนะฮะเรื่องความตกลงการค้าเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเรียกว่า FTAP นะฮะก็มีการวางกรอบเช่นกันครับผม
ค่ะอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ค่ะว่าก่อนที่จะถึงการประชุม APEC ในช่วงปลายปีเนี่ยเราอาจจะมีการจัดการประชุม APEC Media Focus Group อีกสัก 2-3 ครั้งเนี่ยค่ะเราจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจในเรื่องไหนยังไงบ้างคะแล้วครั้งต่อไปจะจัดขึ้นเมื่อไหร่อะคะ
ครับผมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนวางแผนซึ่ง APEC Media Focus Group ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีหัวข้อที่ต่างกันที่โยงกับ APEC นะครับถ้าจำได้
ค่ะ
ครั้งที่4ที่ขอนแก่นนี่ก็คือเรื่องความเชื่อมโยงใช่ไหมเพราะว่าขอนแก่นก็เป็นศูนย์กลางที่จะเชื่อมโยงไปอินโดจีน นะครับคราวนี้ที่มหิดลเนี่ยก็เป็นเรื่องความยั่งยืนนะครับของธุรกิจนะครับในครั้งที่5คราวนี้ครั้งที่6เนี่ยเราก็จะเน้นทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็พวก สตาร์ทอัพนะฮะแล้วก็พวก ธุรกิจของคนรุ่นใหม่พูดง่ายๆนะฮะแล้วก็จะร่วมมือกับ การเสวนาระดับใหญ่อันหนึ่งทางในวงการเทคโนโลยีนะที่เขาเรียกว่าที่ชื่อว่า Techsauce นะฮะ Techsauce นั่นก็จะเป็น APEC Media Focus ครั้งที่6นะครับ
ค่ะ
ส่วน APEC Media Focus ครั้งที่7เนี่ยก็จะจัดร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับพอดี เราก็จะมีการประชุมเจ้าที่อาวุโสซอมที่เชียงใหม่พอดีในเดือนสิงหานะครับดังนั้น
ค่ะ
APEC Media Focus ครั้งที่7เนี่ยก็จะเป็นที่เชียงใหม่แล้วก็จะเน้น ในเรื่องที่เกี่ยวกับ SME นะฮะคือธุรกิจขนาดเล็ก นะครับแล้วก็บทบาทของสตรีในระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับก็6ก็จะเป็นเรื่องเทคโนโลยีสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็7เรื่อง SME แล้วก็สตรีนะครับนั่นก็คือ6 6และ7เราวางแผนถึงครั้งที่8แล้วนะครับซึ่งคงจะจัดที่กรุงเทพร่วมกับมหาวิทยาลัยและก็สื่อมวลชนระดับใหญ่นะครับก็คงจะเน้นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราต้องเน้นนะก็คือเรื่องบทบาทของเยาวชนนะฮะ
ค่ะ
ในระบบเศรษฐกิจครับก็กำลังจะวางแผนกันอยู่ครับ
ก็น่าจะเป็นอีก3ครั้งที่เหลือนะคะก่อนที่จะมีการจัดประชุมขึ้นในช่วงปลายปีนะคะ
ครับผม
ค่ะในมุมของท่านมีประเด็นอื่นๆที่อยากจะสร้างความเข้าใจหรือว่าสื่อสารไปถึงคุณผู้ฟังอีกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม APEC ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ อยากจะเน้นย้ำเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับก็คิดว่าหลายภาคส่วนก็ได้มีส่วน ร่วมในเรื่อง APEC อยู่แล้วนะครับแล้วก็ แนวทางและกิจกรรม ต่างๆเนี่ยครับ ก็จะมีผล กระทบถึงประชาชนแล้วก็สังคมใน หลากหลายรูปแบบนะฮะ เช่นภาคเอกชนก็ไปยังกลุ่มลูกค้าและผู้บริโภคแล้วก็ ภาควิชาการไปยังนักศึกษานะครับแล้วก็ต่อยอดได้กว้างขึ้นนะครับ ก็เรื่องนวัตกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญและคิดว่าไทยเราก็มีจุดแข็งนะครับ ผลของการ วิจัยและนวัตกรรม ในด้านต่างๆที่เสริมระบบเศรษฐกิจเรานะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการนำหลัก BCG ไปประกอบด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีขึ้นด้วยก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งภาคส่วนนั้นๆแล้วก็ทั้งสังคมต่อไปนะครับเช่นเรื่อง แพคเกจจิ้งที่ผมพูดถึงใช่ไหมก็เพิ่มมูลค่าทางการค้าของผลิตภัณฑ์ได้นะฮะ ถ้าเป็นแพคเกจจิ้งสีเขียวด้วยนะครับแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็คิดว่านอกจากนี้แล้วด้วยแนวคิด ที่ว่า เราเป็นมีหุ้นส่วนความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยมันจะ เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินต่อนะเรื่องที่สำคัญนะฮะภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะฮะเพื่ออนาคตของเราส่วน APEC Media Focus เนี่ยนะฮะก็อย่างที่กล่าวไปนะครับเราก็จะ มันก็เป็นภาคประชาชนนะครับมันก็เป็น
ค่ะ
เสวนาภาคประชาชนเพราะว่าส่วนใหญ่การประชุมระหว่างประเทศก็อย่างที่คุณศิริพรทราบอยู่ก็มันก็จะจัดในห้องประชุมแล้วก็จะมีพวกที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
การประชุมระดับชาติระดับนานาชาติใช่ไหมฮะแต่คราวนี้ภาคประชาชนเราก็พยายามจะ ออกมาข้างนอกนะฮะเพื่อจะให้องค์ความรู้ทางด้าน APEC แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จริงๆเนี่ยมีความชัดเจนมากมากยิ่งขึ้น ก็จะดำเนินต่อไปแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกท่านได้ติดตามด้วยนะครับว่า เกี่ยวกับเนื้อหาของ APEC แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรยังไงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็กระทบทุกคนนะฮะ ปากท้องนะฮะธุรกิจขนาดเล็กตัวเล็กๆอะไรก็กระทบหมดนะฮะแล้วก็เราก็จะได้ประโยชน์จากกรอบการประชุม APEC นี้อย่างแน่นอนครับผม
ค่ะในมุมของภาคประชาชนเองอ่ะจริงๆถ้าอยากจะมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพสามารถเข้ามาช่วยหนุนเสริมในส่วนไหนยังไงได้บ้างคะสำหรับการประชุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ครับผมก็นอกจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนแล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากภาคประชาชนเนี่ยติดตามแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะนะฮะเพราะว่า APEC เนี่ยมีหลายสาขาที่โยงมากเลยจะเป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรอัจฉริยะนะฮะหรือไม่ก็เรื่องการสร้าง
ค่ะ
พลังให้กับธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าพลังให้กับ สตรีในระบบเศรษฐกิจนะฮะผู้หญิงในระบบเศรษฐกิจนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งถ้าหากมีข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นหรือโครงการอะไรที่ต้องการอยากจะให้เห็นนะฮะก็เสนอแนะ
ค่ะ
มาได้นะครับเพราะว่าที่เราคุยนโยบายในที่ประชุมเนี่ยมันคือภาพใหญ่ แต่พอลงมาปุ๊บเนี่ย APEC แล้วก็มี เรียกว่า working group ใช่ไหมครับคณะทำงานย่อยแล้วก็มี
ค่ะ
เสวนาหรือ workshop ย่อยๆอยู่เป็นร้อยๆอันวันก่อนผมก็เพิ่งไปฟังในกรอบของ APEC วิทยาศาสตร์แล้วก็โทษที APEC SME นะคือ APEC ธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยในกรอบของ APEC ที่ทำเรื่องธุรกิจขนาดย่อมเนี่ยเขาก็มีเวิร์กช็อปอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดดอกไม้นะฮะก็คือ
ค่ะ
ดอกไม้เพื่อการตกแต่งเนี่ยมันเป็นธุรกิจขนาดย่อม SME ได้ดีมากๆเลยมีศักยภาพมากในภูมิภาค
ค่ะ
APEC นะก็มีการทำเวิร์กช็อปทางด้านนั้นด้วยนะดังนั้นมันก็โยงกับทุกคนแล้วก็มีโครงการที่ทุกคนจะให้ความเห็นได้ว่าต้องการ
ค่ะ
พัฒนาอะไรในธุรกิจในประเทศไทยหรือว่าทำให้ ของระบบเศรษฐกิจของเราพัฒนายิ่งขึ้นให้ข้อเสนอแนะได้ตลอดเวลาครับผม
ค่ะ ทุกภาคส่วนก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านณัฐภาณุนพคุณนะคะรองอธิบดีกรมสารนิเทศและ รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศในค่ำคืนนี้ศิริพรกิจประกอบพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศในรายการเวทีความคิด
เวทีความคิดที่ 96.5 FM คลื่นความคิด